สวัสดีเจ้า มาปะกับป้าน้องหำละเนาะในช่อง kakwaa กล้วยไทย <laughs> ป้าน้องมานอนในโรงแรมด้านนอก <laughs> มาธุระ มาตั้งแต่อาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วแล้วก็มาแล้วรอบหนึ่งละที่นี่การมันบัดแล้วเนาะ มาแต่วันพุธ มาตั้งแต่วันพุธวันวันพุธตอนเย็นนะเจ้าเนาะ มาตั้งแต่วันพุธตอนเย็นแล้วก็ มาจัดการโอนรถ โอนรถทำพาสปอร์ตแล้วก็โทนเทิร์นรถทีเดียวสามสามรายการ <laughs> ไม่อยากออกมาหลายครั้งเนาะเหนื่อยเฮาทำงานมีเวลา เออก็เลยว่ามาจัดการทีเดียวอีนะ นี่มานี่ ทำพาสปอร์ตเอ่อมอนตอนอาทิตย์แล้วนะเฮาทำวันหยุดหลาย อ่าอย่างก็วันหยุดเปิ้นเอามีวันหยุดอาทิตย์เนี่ยเปิ้นมีวันหยุดหมดถึงวันตอนตอนเข้าพรรษานั่นล่ะหนึ่งอาทิตย์นั้นเปิ้น เปิดแค่วันอังคารวันเดียวอืมป้าน้องเลยบ่ทำก็เลยเลือกมาที่มาทำอาทิตย์นี้ อ่าทำเมื่อวาน อ่าเมื่อวานทำวันวันพฤหัสวันศุกร์ก็จะได้อีกคงจะนู่นแหละ วันจันทร์นู่นแหละเพราะว่ามันติดกับเสาร์อาทิตย์เนาะถ้ามันมีเสาร์อาทิตย์เขาก็ถ้าจะได้อยู่แหละวันเสาร์เนี่ย <laughs> ได้สามวันเปิ้นว่า ถ้าว่าเขาติดเสาร์อาทิตย์เขาก็ได้อยู่สามวันแต่ว่ามันนี่มันติดเสาร์อาทิตย์ก็รอห้าวัน <laughs> เอามาจัดการโอนรถเทิร์นรถอะไรอย่างเรียบร้อยละเหลือทุกอย่างเรียบร้อยละ มานอนรอพาสปอร์ต <laughs> อ่ารอนอนรอพาสปอร์ตสามวันแล้วก็ อ่าเรื่อง โอนรถนะเปลี่ยนทะเบียนรถตัวเองเนาะ เปิ้นบอกว่าอาทิตย์เดือนหน้าเดือนเดือนมาเดือนหน้าค่อยมาใหม่อ่าแล้วเรื่องเรื่องเทิร์นรถนี่ก็จัดอู้แล้วจัดการแล้วอ่ารอเปิ้นว่ารอวันจันทร์เหมือนกัน บอกเปิ้นว่ารอวันจันทร์วันจันทร์จะได้ไปเอาทีเดียวทั้งพาสปอร์ตทั้งรถนั่นน่ะ <laughs> เหนื่อยเนาะมาคนเดียวอยู่คนเดียวเอ้ยดีวันนี้มีตลาดนัดเอาไปอัน ไปกาดนั่นไปซื้อน้ำพริก <laughs> ดีมีอันเปิ้นขายน้ำพริกซื้อพริก ซื้อน้ำพริกซื้อหน่อต้มผักต้มมันหยังมาเก็บไว้บนห้องคิดว่าบ่ลงไปละอีน่ะ <laughs> วันนี้ก็บ่ลงไปคืนนี้ก็บ่ลงไปกินแล้วนอนนอนก็กินมันก็อ้วนอยู่นี่แหละเนาะเอ้ยบ่ฮู้จะอู้หยังจะอู้นี่อัน จะอู้เรื่องภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี่บ่ได้อู้เรื่องหยังเลยนะ บ่ได้อัดคลิปเลย บ่มี บ่มีเวลา เวลามาตอนแรกว่ามาเมืองไทยว่าจะมาอัดคลิปตวย ถ่ายตวย เอ่อ จัดการธุระตวย อู้ มันตึงบ่ได้หยังหยัง <laughs> หัวสมองเนี่ยมันคิดแต่ธุระนั่นเนาะ มัน มันตึงบ่มีเวลาที่ไปอัดคลิปเลยแหละ บ่ว่างที่จะไปอัดคลิป อัดได้มันก็ตึงบ่ฮู้จะอู้หยัง อู้บ่ออก มัน มัน อะหยังก็เปิ้นว่ามันตันในหัวมันน่ะ ตันในหัว <laughs> ก็เลยบ่ได้อู้หยังหยังหยัง ขนาดข่าวลุงพลยังบ่มีเวลาได้ฟังเนาะ มันเมินได้ฟังเตี่ย วันสองวันก็ได้ฟังเฮ็ดเตี่ย ฟังตอนกลางคืน ฟังกำเดียว คลิปสองคลิปก็หลับไปเหีย <laughs> มัน มันเหนื่อยเนาะ เราจัดการคนนี้มันเหนื่อยเนาะ เฒ่าแล้วนี่นะ เอ้ย อันฟังข่าวลุงพลก็หยังอะ หยังก็ผิด ผิดหัวกัน ทะเลาะกันวุ่นวะวุ่นวายมาก่อนว่าฟังเปิ้นมันผิดตัวนี้ บัดเดี๋ยวนี้มาฟังนี่ผิดกันแหมว่า โอ้ย หยังจะได้ปะล้ำเหลือคนที่ว่า คนที่ว่าออกไปแล้ว ถ้ากลับมาทะเลาะหัวกัน ผิดหัวกันนี่มัน มันส่อถึงนิสัยเนาะ ส่อถึงนิสัยคนเด้ ป้าน้องก็เลยบ่อยากจะดู บ่อยากจะฟัง มันเหนื่อยอ่ะ แล้วเวลาเราฟัง เฮาเหนื่อยกับงานแล้ว แล้วมาฟังที่มันเหนื่อยๆอีกอะ มันก็ยิ่งเหนื่อยเข้าไปอีก เหนื่อยใจนะ ไม่ใช่เหนื่อยกายนะ กายเฮาเหนื่อยอยู่แล้ว ทำงานทุกวันเนาะ อ่า แล้วเหนื่อย เหนื่อยกายเฮาเหนื่อยอยู่แล้ว ใจเฮาก็คิดแต่เรื่องธุระธุระ เวลาเฮามาฟังเรื่องอยาก อยากจะฟังเรื่องที่มันเบาๆสมอง เออ มันก็พอมาฟังมีแต่คนนั้นว่ามึง มึงว่ากู <laughs> ทะเลาะกันตลอดเวลา ป้าน้องก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยในใจล่ะ เหนื่อยใจ เหนื่อยกาย เหนื่อยทุกอย่างนั่นแหละ อืม ก็เลยบ่อยากจะฟังมัน ว่าบ่ต้องฟังอะ อยากจะอีกอัดคลิปตัวเองมันยังบ่มีเวลาได้อัด <laughs> บ่มีเวลาได้อัดคลิปตัวเองเลย เออ สมองคิดแต่ธุระ นี่นอนวันนี้ วันนี้นี่หยังไง วันนี้วัน วันนี้วันศุกร์เนาะ นอนวันศุกร์ นอนวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ บุก บุกไปเลยสามวันรวด <laughs> ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์ถึงจะไปหาดใหญ่ ไปหาดใหญ่ไปทั้งเอารถทั้งเอาทั้งพาสปอร์ต คิดว่าจะทำมาในวันเดียวในวันจันทร์นั่นนะ ถ้าว่าวันจันทร์เสร็จก็จะกลับมาเลวันจันทร์เจ้า ถ้าว่าถ้าว่าเสร็จก็ต้องรอวันอังคารถึงจะกลับ อันรอ รอธุระว่าเสร็จบ่เสร็จแต่ขอมาเสร็จวันจันทร์ได้เนาะ <laughs> เหนื่อยบ่อยากจะอยู่แล้ว เวลาอยู่บ้านเฮาก็ยังบ่ได้ เฮาได้ทำงาน คนทำงานเนาะ เพราะว่าเราได้นั่งๆนอนๆมันรู้สึกว่าเบื่อ มันเบื่อ <laughs> ว่าจะไปแอ่วก็แอ่วบ่ตันเวลาวันสองวัน บ่ฮู้จะไปแอ่วไหน อืม อันบางแกบอกว่าไปนราธิวาสล่ะไปหาปี้ไปหาปี้ก็บ่อยากไปไปหาปี้ปี้ก็ทำกะงานไอ้เฮาไปอยู่กันในบ้านคนเดียวไอ้นี่ถ้าว่าอยู่นี่ก็ยังแค้นว่าวันวันผูกกล้วยมานี่เฮาก็จะได้จัดการเรื่อง เรื่องอันกล้วย จะไปพอกล้วยเรื่องกล้วยเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างของเขานั่นล่ะ <laughs> มาอู้นี่แล้วนี่ห้องห้องนี่ถูกถูกเนาะ ถ้าเฮานอนหาดใหญ่เนี่ยอู้ถึงห้องก่อน เฮาเฮานอนหาดใหญ่เนี่ยห้องหนึ่งอ่าห้องหนึ่งแปด แปดร้อยทั้งกินทั้งทั้งห้องก็ตกวันเป็นพันแล้วเนาะนี่มานอนด้านนอกนี่ห้องหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบเมื่อก่อนมันก็บ่ใจราคานี่แล้วก็มันก็ราคาสูงโรงแรมนี่นะแล้วก็ราคาสูงอยู่แล้วทีนี้พอมันเป็นโควิดโควิดทีนี้คนก็เอ่ออะหยังก็เวลาโควิดคนก็ โรงแรมเปิ้นปิดอะมันมีคนอะอืมเวลาโรงแรมปิดปิดไปเป็นปีๆมันมีคนนี่โรงแรมมันกำลังเปิดเริ่มเปิดนี่นี่พอเปิ้นเปิดเปิ้นก็ลดราคา โรงแรมเปิ้นลดราคาเปิ้นลดราคามันเพื่อที่จะเรียกลูกค้าเนาะ เออร้านนวดร้านหยังก็เริ่มเปิดแล้วนะด้านนอกนี่นะ แล้วคนก็เริ่มมีแล้วนะบัดเดี๋ยวนี้นะมาแต่วานี่นะจั้นเจ็ดนี่เต็มหมดเลยเอ่อคน ขับรถขับรถเครื่องคันใหญ่ๆนั่นน่ะเขามาพักกันมาสัมมนามามา มา rombongan เนี่ยนะภาษามาเลเนาะภาภาษาไทยคนฮ้องหยังหา มาทัศนาจรมาทัศนาจรมาเป็นกลุ่มๆของเขานะกลุ่มรถใหญ่ๆรถเครื่องใหญ่ๆนั่นน่ะอืมเขาก็นอนชั้นเจ็ดเต็มเลยนะป้าน้องต้องได้ขึ้นมานอนชั้นแปด <laughs> แต่ว่าเปิ้นก็บ่ได้เปิดทุกบ่ทุกทุกทุกชั้นแหละเปิ้นเปิ้นเปิดเป็นบางชั้นพอพอเปิ้นพอลูกค้าก่อนเลยเนาะพอลูกค้าก่อนว่าควรจะเปิด ชั้นไหนชั้นไหนอะหยังแบบนั้นแหละ สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบนะแต่เจ้านี่ลงไปซื้อน้ำพริกซื้อข้าวเหนียวซื้อของกิน <laughs> คิดว่าทั้งวันนี้วันนี้ทั้งวันแล้วก็คืนอีกทั้งคืนจะกินแหมลงแหมเจอกันผูกไม่เจ้า <laughs> หมดไปอยู่แหละสองสามร้อยก็ได้อยู่แหละสองสามร้อยวันกับคืนก็จนจนถึงวันผูกพุ่นเนี่ยเนาะก็หมดไปอยู่แหละสองสามร้อยอยู่แหละเออรวมกับห้องกับอย่างมันก็ ลดต้นทุนไปหน่อยนึงละ <laughs> ลดต้นทุน <laughs> ขอบคุณจ้านะขอบคุณจ้าหลายนะเจ้าเนาะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ป้าน้องป้าน้องอันจะอู้อู้เรื่องนี้มันได้แหละจะมาอู้เรื่องหยังอ่ะ ง่อมเหงา อยู่คนเดียวอยู่ในห้องคนเดียวสวัสดีเจ้าขอบคุณเจ้าบ๊ายบาย